ครับเดี๋ยวเรามาฟังดอกราตรีของสุนทราภรณ์ก่อนนะครับ
ดอกเอ๋ยดอกราตรี ไม่มีสีสวยสด งดงามรู้ จึงมีใครมีใคร ใฝ่ใจ ดู หรืออยากรู้ว่าแฝงอยู่แห่งใด ครั้นค่ำคืนชื่นชมอารมณ์ช่ำกลิ่นเจ้าพร่ำเตือนจึงนึกถึงได้โอราตรีนี่นา น่าเห็นใจ กลิ่นกล่อมให้นอนชื่นทุกคืนเอ่ย ความเอ่ยความดี มีใครมีใครรู้สึกสำนึกถึง แม้ทำไว้เท่าใด คนไม่พึง ปรารถนาจะคำนึงให้ป่วยการ หากถึงคราวขับแค้น แสนทุกข์เข็ญ จึงจะกลับแลเห็น เป็นแก่นสารเหมือนราตรีมีกลิ่น ประทินนานจะรู้รสหอมหวานต่อคำเอ่ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อันนี้ดอกราตรีนะครับของ คุณมัณฑนาโมรากุลนะครับแห่งสุนทราภรณ์นะครับเพลงเพลงสุนทราภรณ์นะครับเนี่ยมีคนท้าให้ผมร้องว่าร้องดอกราตรีของดาเอนโดฟินให้ฟังหน่อย ได้ครับเดี๋ยวร้องให้ฟังต่อจากเพลงนี้เลยดอกชื่อเดียวกันนะครับ ดอกราตรีแต่อันนี้เป็นดอกราตรีของ คุณดาเอนโดฟินมาฟังกันเลยครับ